ทุกคนดูห้องนอนหอรูหราหมาห่ามากๆเลยอันนี้เป็นสรลเปาขนมจีบจากอาเฮียอยุธยานะที่ติดกับ JK ฮะ JK โกโก้คะทุกคนเดี๋ยวเรากินกันนะอร่อยมากทุกคนขาหมูก็อร่อยคะเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะทุกคนดูห้องสิรลิศไหมโรแมนติกไหมทุกคนก่อนจะกินอวดอ่างจากอุทีก่อนทุกคนนี่คะเลิศมากเป็นโรงแรมที่หรูที่สุดนะฮะดูสิทุกคนจ๋า อันนี้ขาหมูน่ากินมะไหมอร่อยมากทุกคนจะบอกให้มีกระทุกระเทียมพร้อมน้ําจิ้มอร่อยมากเปรียปร้ยวๆน้ําจิ้มจะเปรียปร้ยวๆหวานหน่อยๆนะฮะเปรี้ยวเข้ากับขาหมูมากๆอะขนมจีบเรามากินลุกทุกคนอร่อยมากอร่อยมากนี่ค่ะร้อนๆนะฮะอุ่นร้อนๆทุกคนมีทัง้งหลากไส้นะฮะสีเหลือง ไส้ถั่วแดงไส้หมูอือันนี้ไส้สีเหลืองไส้อะไรลองมาทายกันทุกคนนี่ฮะเห็นไหมฮะไส้หวานทุกคนนะฮะอันนี้จะเป็นสีนี่ฮะสีน้ำเงินเป็นไส้อะไรฮะนี่มังเออเป็นมันม่วงทุกคนอไงไส้มันม่วงทุกคนอืกินป้อนอื้มอร่อยมาก อยู่ตรงนาเลสวนนะฮะอยู่ใ,ใกล้กับรูมสตอรี่โฮสเทลัะทุกคนตลาดเจ้าพรมเดินมาแล้วก็จะถึงนะฮะ,ร,ะร้านนี่ฮะชื่ออาเฮียอายุทยาสลัาเปาขนมจีบอร่อยมากนี่ไสเรามาลุ้นกันนี่ฮะสูตรดงสูตรแดงมีหมดฮะทุกคนนะครับส่วนในใี้ไส,ส้สลาเปาไสหมูฮะทุกคน นี่นะฮะไส้หมูสับทุกคนดูสิเป็นหมูหมูเป็นตัวตัวเลยทุกคนแต่เรากินในโรงแรมนะคะทุกคนมีอ่างลงอ่างนะทุกคนโอ้ดูเซ็กซี่มากข้างนอกที่มีสาวไว้น้ำด้วยนะถ่ายมาสี่ว่าที่พักบูติกโฮเทลที่นี่อยู่ที่ไหนอ่าให้ถายทุกคนเราไม่บอกนะฮะแต่ที่แน่ๆคือตรงนี้จะมีต้นมะมามะขามยัด ของจังหวัดนี้เมืองน,นี้แล้วก็ที่สมัยก่อนเนี่ยคุณช้างคุณแผงนะฮะก็ใบมะขามเสกเป็นตัวต่อนะฮะซึ่งก็อยู่ที่วัดแคเราจะด,ดูตัวต่อยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะเป็นรูปปั้นตัวต่อยักษ์ครึ่งเป็นวัดในตำนานนะฮะวัดแฮะดังมากที่นี่นะฮะและอยู่ไม่ไกลจากอยุธยาหาา่างกันสิบหกสิบกิโลเดี๋ยวเราจะออนไลน์สองชั่วโมงนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็เวลานะฮะชิวๆฮะ,ะทุกคน นี่ขนมจีบแบบอร่อยมากทุกคนต้องจิ้มแบบซีอิ๊วดำอร่อยมากอืคุณภาพมากค่ะนี่ค่ะ J.K. โกโก้ go, ชาเขียวแล้วก็ชาเย็นค่ะชาเย็นน้ำมะพร้าวน้ำดอกมะพร้าว ใช้ชีวิตเลิศมากทุกคนอย่าเพิ่งอิจฉากันนะฮะช่องนี้เป็นช่องของพวกเราเราต้องสมัครสมานสามัคคีกันนะฮะชีวิตคือการใช้ชีวิตฮะทำงานไปด้วยล,ะละันลาชิวๆเอาของดีๆสิ่งดีๆที่พักดีๆของกินดีๆมาฝากนะทุกคนอันนี้เจคโกโก้ Go อร่อยมากทุกคนผสมผสานกันนะฮะอันนี้นั่งรถตู้จากอยุทยา นะ60กิโลนะฮะกิโลละบาททุกคนมาลงบขอสอสุพรรณข้ามมาก็จะเจอลอฟเรสิเดนต์เลยฮะติดกับวาสิตีซิตี้โรงแรมดูลามาเห่าึดมากทุกคนโอ้ยเห็นหมูสับในสลัดเป่าแล้วเห็นไหมล่ะหน้าเจี๊ยบไหมทุกคนอืหนังอินเดียฮะทุกคนใครอยากดูสระไว้น้ำนะฮะ ตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราชาร์จแบตกดเมมจะเต็มอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวมันจะตัดนะนี่คือ l o v e Residence นะฮะตรงข้ามกับบ o x s o ส s u t h ร r n b u r i ทุกคนเราจะเก็บบรรยากาศชิลๆมาฝากแบบนี้ไม่ซ้ำใครนะฮะช่องเล็กๆแต่เราก็มีโฆษณาเข้าอยู่เรื่อยๆมันลุ้นกันนะฮะว่าคลิปไหนจะเข้าโฆษณาบ้างถ้าเกิดไม่เข้าโฆษณาก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้คาดหวังเราแค่บอกต่อสิ่งดีๆกันต่อไปนะฮะทุกคนนะครับ